Mozzarella cheese ค่ะ นี่ เยอะๆเลยค่ะ ตามชอบเต็มที่ สวัสดีค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลวันนี้ค่ะ มีเมนูพิซซ่าแบบง่ายๆมาฝากค่ะ สูตรพิซซ่าที่เราจะทำกันวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆค่ะ ทำกินเองที่บ้านได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของพิซซ่าค่ะ เราจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของแป้งพิซซ่าแล้วก็หน้าพิซซ่าค่ะ ส่วนของแป้งนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีน้ำอุ่นค่ะ น้ำตาลทราย น้ำมันมะกอก เกลือ แล้วก็ยีสต์ขนมปังค่ะที่เราใช้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ซองสีฟ้าขาวค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนของหน้าพิซซ่านะคะ ใครชอบอะไรก็หามาใส่ได้เลย อย่างวันนี้นะคะเราก็ชอบหลายอย่างค่ะ ก็จะเน้นหน้าแบบรวมๆค่ะ มีไส้กรอกค่ะ มะกอกดำหั่นแว่นค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพิซซ่า มายองเนส พริกปาปริก้าค่ะ ออริกาโน่ค่ะ พาสเล่ แฮมหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นแว่น แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะสำหรับคนที่ดู YouTube ผ่านมือถือให้กดปุ่มสามเหลี่ยมใต้คลิปขวามือค่ะ ก็จะมีรายละเอียดและส่วนผสมอยู่ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแป้งพิซซ่าค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราต้องปลุกยีสต์ก่อนค่ะ โดยการเตรียมน้ำอุ่นค่ะ ใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ อย่าใช้น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ดูให้น้ำตาลทรายละลายดีนะคะจากนั้นก็ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ใช้เป็นยีสต์ขนมปังนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ พักไว้แบบนี้ค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ถ้ายีสต์ทำงานได้ดีจะเป็นฟองขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ ยีสต์ก็จะทำงานเต็มที่ค่ะ จะเห็นว่าเป็นฟองแล้วก็ฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่เป็นฟองแสดงว่ายีสต์อาจจะเสื่อมคุณภาพได้ค่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวไปทำแป้งพิซซ่ากันค่ะ ต่อมาค่ะ เตรียมชามผสมนะคะ แล้วก็ตะแกรงสำหรับร่อนแป้งค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ร่อนเบาๆค่ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็เขี่ยแป้งให้เป็นรูตรงกลางนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ยีสต์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆแบ่งใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมนะคะ คนเบาๆค่ะ ใช้ส้อมคนก่อนนะคะ พอเหนียวติดช้อนแล้วก็ค่อยใช้มือนวดค่ะ พอเราใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ใช้ส้อมคนค่ะ คนจนแบบคนไม่ได้แล้วนะคะ เราจะใช้มือนวดต่อเลยค่ะ ใช้มือนวดแบบนี้ค่ะ นวดแล้วก็กดลงไป โกยแป้งเข้ามาหาตัวค่ะ แล้วก็กดลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนวดจนทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แป้งที่ได้ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ คือจะเหนียวแล้วก็นุ่มนะคะ ไม่ติดมือค่ะ แล้วก็ไม่ติดชามด้วยนะคะ พอใกล้ๆเสร็จนะคะ ใช้น้ำมันทามือก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ติดมือ พอเรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้แป้งฟูขึ้นมาค่ะ วิธีพักนะคะ ก็พักไว้ในชามแบบนี้เลยค่ะ ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆค่ะ คลุมแป้งไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ พักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ แป้งที่เราพักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งก็จะขึ้นฟูแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือกดไล่อากาศนิดนึงค่ะ นี่นุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็นวดแป้งนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันทามือนะคะ เวลาที่จับแป้งจะได้ไม่ติดมือค่ะ เราก็จะมาแบ่งแป้งเป็นก้อนๆนะคะ ขนาดเท่ากับแผ่นพิซซ่าที่ต้องการเลยค่ะ ใครชอบแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็เต็มที่ได้เลย เดี๋ยวเราจะได้ประมาณสักสี่แผ่นค่ะ สามแผ่นก็พอค่ะ แป้งแบบหนานุ่มเนาะ แล้วก็กะดูค่ะ อ่า ประมาณนี้ก็นวดแป้งไว้เป็นวงกลมค่ะ ทาน้ำมันที่มือค่ะ ทีนี้เราก็จะไปใส่พิมพ์พิซซ่ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแผ่นพิซซ่าเป็นวงกลมค่ะ หาพิมพ์ขนาดที่ต้องการนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกระทะนะคะ มาทำเป็นพิมพ์ค่ะ เราก็จะทาน้ำมันบางๆก่อนค่ะ จะได้ไม่ติดเนาะ เวลาที่เอาแป้งออกจะได้เอาออกง่ายๆค่ะ ทาบางๆค่ะ แล้วก็ทาที่มือตัวเองด้วยค่ะ นำแป้งที่เราปั้นเป็นวงกลมไว้นะคะ มากดเป็นพิมพ์วงกลมในกระทะค่ะ พยายามเกลี่ยแป้งให้เป็นวงกลมนะคะ เราใช้วิธีกดเอานะคะ แบบง่ายๆบ้านๆค่ะ จะให้หมุนแบบร้านพิซซ่าก็คงไม่ไหวนะคะ เอาแบบนี้แหละ ได้แผ่นเป็นที่ต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวไล่ให้แผ่นเสมอกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้แผ่นเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ถาดค่ะ แล้วก็ทาไส้แล้วก็เตรียมอบค่ะ นำแผ่นพิซซ่าที่เราทำไว้ค่ะ มาใส่ถาด อันนี้เป็นถาดสำหรับอบเลยนะคะ เราไม่มีพิมพ์พิซซ่านะคะ ใช้วิธีง่ายๆค่ะตัวนี้เป็นแผ่นซิลิโคนทนความร้อนค่ะ เอาไว้สำหรับอบขนมค่ะ แป้งพิซซ่าค่ะ ที่เราใส่ถาดเตรียมไว้ค่ะ ใช้ส้อมนะคะ เจาะรูแบบนี้ค่ะ ทิมๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราทาซอสนะคะ น้ำซอสจะได้ซึมเข้าถึงแผ่นแป้งด้วยค่ะ จิ้มให้ทั่วๆเลยค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ทาไส้ได้เลยค่ะ ใครชอบไส้อะไรก็เต็มที่ได้เลย ตัวนี้เป็นซอสพิซซ่าค่ะ ทาบางๆเลยค่ะ ทาให้ทั่ว หอมหัวใหญ่ค่ะ ไส้กรอกค่ะ เรียงไปเลยค่ะ เต็มที่ นี่ แฮมค่ะ ใครชอบหน้าอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ ใส่ปูอัดใส่แฮมเบคอน ไส้กรอกต่างๆ ก็ใส่ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ วางเยอะๆ สับปะรดค่ะ ฮาวายเอียน ตามด้วยมะกอกดำค่ะ มะกอกดำรสชาติก็จะเค็มๆมันๆนะคะ หอมๆ อร่อยดีค่ะ กินกับพิซซ่าเข้ากันดีค่ะ ผงออริกาโน่ค่ะ พาสเล่ค่ะ พริกปาปริก้าค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ หรือจะใส่ทีหลังก็ได้นะ มอสซาเรลล่าชีสค่ะ อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบที่ขูดสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ ตามชอบเต็มที่ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนซอสมะเขือเทศกับมายองเนสเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ ตอนที่จะทานค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวนำไปอบกันค่ะ จากนั้นก็นำเข้ามาอบเลยค่ะ ใช้ไฟบนล่างนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ พิซซ่าเราก็อบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานแล้วก็ชิมรสชาติกันค่ะ แล้วก็จัดใส่จานแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะราดมายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใครที่มีมีดหั่นพิซซ่านะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีก็มีดทำครัวปกติได้เลยค่ะ เป็นพิซซ่าแบบที่ทำกินเองนะคะ ชิ้นอาจจะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ พิซซ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสมะเขือเทศแล้วก็ออริกาโน่นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพิซซ่ากันเลยค่ะ อืม ตัวแป้งนะคะจะนุ่มๆค่ะ อารมณ์เหมือนขนมปังหน้าพิซซ่า ส่วนไส้นะคะ เยอะแล้วก็แน่นเต็มที่เลย รสชาติของพิซซ่านะคะ อารมณ์จะเหมือนขนมปังหน้าพิซซ่ามากกว่าพิซซ่าทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่เน้นทำกินเองได้ที่บ้านง่ายๆค่ะ ส่วนหน้าของพิซซ่านะคะ ใครชอบกินอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ อย่างที่เราทำวันนี้นะคะ ก็เป็นหน้าแบบรวมๆค่ะ คือรวมทุกอย่างเลย อยากกินอะไรชอบอะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ พิซซ่าก็จะมีค่อนข้างหลายหน้าแล้วก็หลากหลายเนาะ แล้วแต่ชอบค่ะ หรือถ้าใครอยากจะทำขายนะคะ ก็ลองทำดูได้ค่ะ สูตรนี้รับรองว่าง่ายแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ